ค่ำคืนเงียบงันในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กแห่ง ฝนตกหนักจนพื้นดินชุ่มไปด้วยน้ำ แสงไฟถนนสลัวสลัวสะท้อนกับหยดฝนเหมือนม่านน้ำที่ปิดกั้นสายตา ในบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่ง ยายสมพรผู้ใช้ชีวิตเพียงลำพัง กำลังนั่งฟังเสียงฝนอย่างเหงาเหงาตามนิสัยที่ทำทุกคืน ตั้งแต่วันที่หลานสาวของยายจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับ เสียงฝนพาเอาความทรงจำเจ็บปวดกลับมาทุกครั้ง แต่คืนนี้จะไม่เหมือนคืนไหนในชีวิตของยายสมพรเลย เด็กชายปริศนาผู้เดินหลงฝนเข้ามาขอความช่วยเหลือ ท่ามกลางเสียงฟ้าร้อง มีเสียงเคาะประตูเบาเบาดังขึ้น ก๊อก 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 ยายสะดุ้ง เพราะปกติแล้วไม่มีใครมาหาในเวลานี้ โดยเฉพาะคืนที่ฝนตกหนักแบบนี้ เมื่อเปิดประตูออก พบเด็กชายตัวเล็กๆเสื้อผ้าเปียกโชกทั้งตัว ริมฝีปากสั่นเพราะความหนาว แต่ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความเศร้าแปลกประหลาด เด็กชายพูดเบาๆ คุณยาย ขอผมเข้าไปหลบฝนได้ไหมครับ ผม หนาวมาก ยายสมพรลังเลเล็กน้อย แต่ความสงสารก็มีมากกว่า เธอจึงพาเด็กชายเข้ามาในบ้าน หาผ้าผืนอุ่นให้ และต้มน้ำขิงให้ดื่มแก้หนาว เด็กชายยิ้ม แต่เป็นรอยยิ้มที่ดูเศร้า เหมือนแบกอะไรบางอย่างไว้ในใจ คำพูดที่ทำให้ยายสมพร หัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ หลังจากดื่มน้ำอุ่นเสร็จ เด็กชายหันไปมองรูปถ่ายบนผนัง เป็นรูปหลานสาวของยาย ผู้จากไปเมื่อสามปีก่อน เด็กชายถามเสียงสั่น ผู้หญิงในรูป เธอชื่อเมย์ใช่ไหมครับ ยายชะงักทันที หัวใจเต้นแรงอย่างควบคุมไม่อยู่ ใช่ หนูเมย์หลานสาวยาย แต่เธอจากไปแล้ว หนูรู้จักเธอได้ยังไงลูก เด็กชายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดเบาๆแต่ชัดเจนเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอกยาย เธอบอกผมมาให้หาคุณยายครับ เธอบอกว่า บอกยายด้วยว่าหนูไม่เคยหายไปไหน ยายไม่ต้องร้องไห้อีกแล้ว ยายถึงกับเข่าอ่อน มือเย็นเฉียบ น้ำตาไหลทันทีโดยไม่รู้ตัว หลานสาวของยาย เคยพูดประโยคนี้กับยายในคืนสุดท้ายที่ทั้งคู่คุยกัน ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเคยได้ยิน ยกเว้นตัวยายคนเดียว เด็กคนนี้รู้ได้ยังไง ความลับที่ถูกเปิดเผย และคำตอบที่ยายไม่เคยคาดคิด ยายถามเสียงสั่น แล้ว หนูเมย์อยู่ที่ไหนลูก เธอ ยังสบายดีไหม เด็กชายยิ้มอ่อนๆ เธอบอกผมว่า เธอเห็นคุณยายร้องไห้ทุกคืน เลยอยากให้ผมมาบอกว่า เธออยู่ในที่ที่สวยงามมาก และเธอไม่เหงาเลยครับ คำพูดนั้นทำให้ยายร้องไห้หนักขึ้น แต่เป็นน้ำตาที่โล่งอก ไม่ใช่ความทุกข์เหมือนที่ผ่านมา ยายกำลังจะถามอะไรอีก แต่เด็กชายก็ลุกขึ้นยืน ยกมือไหว้ แล้วพูดว่า ผมต้องกลับแล้วครับ เขามารับผมแล้ว ยายงง ใครมารับลูก เด็กชายไม่ได้ตอบ แต่เดินไปที่ประตู เปิดออก ฝนหยุดตกแล้ว แสงจันทร์อ่อนจันทร์อ่อนส่องผ่านเมฆ และยายเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนยิ้มอยู่ไกลๆ เหมือนกำลังรอเด็กชายอยู่จริงๆ ยายพยายามเพ่งมองอีกครั้ง แต่เงานั้นค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับเด็กชาย ราวกับไม่เคยปรากฏอยู่ตรงนั้นเลย เช้าวันต่อมา ความจริงที่ยิ่งทำให้เรื่องลึกซึ้งขึ้น ยายเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนบ้านฟัง แต่ทุกคนบอกว่า เมื่อคืนไม่มีเด็กบ้านไหนหายไป ถนนแถวนั้นก็ไม่มีใครเห็นเด็กชายเลย แต่บนโต๊ะ ยายสมพรเห็นผ้าผืนเล็กๆ ที่เธอใช้เช็ดตัวให้เด็กชายเมื่อคืน ยังเปียกอยู่ และมีกลิ่นน้ำฝนจริงๆ มันเป็นหลักฐานเดียว ที่ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความฝัน นับจากคืนนั้น ยายไม่ร้องไห้ตอนฟังเสียงฝนอีกเลย เพราะรู้แล้วว่า หลานสาวของยายไม่เคยจากไปไหนจริงๆ